สวัสดีค่ะ อันนี้จากช่องบูมโรบินนะคะ จะพามาอัปเดตเวลานะคะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะทวีปยุโรปนะคะ ตอนนี้ก็คือเวลาตีสิบเอ็ดหรือห้าทุ่มกลางคืนนะคะ ยังสว่างอยู่นะคะ อันนี้คืออัปเดตเวลาให้ดูนะคะ ยังสว่างยังมองเห็นนะคะ ยังมองเห็นทางมองเห็นคนอยู่นะคะ ก็ถ้าเทียบกับบ้านเราก็ประมาณสักหกโมงครึ่งนะคะ ถ้าเทียบกับเมืองไทยนะคะหกโมงครึ่งนะคะ นี่ก็คือห้าทุ่มนะคะ มาอัปเดตเวลาให้ดูห้าทุ่มนะคะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะคะ ที่ทำให้เราเอ่อได้ทราบว่านะคะเวลานะคะก็คือไม่เหมือนกันนะคะ ระหว่างแต่ละทวีปนะคะ เพราะฉะนั้นทวีปยุโรปก็ยังห้าทุ่มยังไม่ได้มืดนะคะ อันนี้ก็ทุกคนก็จะได้รับความรู้นะคะ ในเรื่องของเวลานะคะ อัปเดตเวลาให้ดู อัปเดตสภาพนี่คือทวีปยุโรปนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ตอนนี้ก็คือห้าทุ่มครึ่งนะคะ ก็ยังไงก็ฝากช่องบูมโรบินด้วย ถ้าถูกใจนะคะ ก็กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วย จะได้ทำสิ่งแปลกๆมาให้ดูนะคะ นี่ก็คือไม่ได้แปลก แต่ว่าคนอาจจะไม่ทราบว่าห้าทุ่มมันยังสว่างอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาตินะคะ ที่สร้างสรรค์มานะคะให้แต่ทวีปแต่ละทวีปนะคะ วันเวลามันมันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คนที่ดูวิดีโอนี้ก็อาจจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีค่ะ ฝากช่องบูมโรบินด้วยนะคะ